สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน มื้อนี้ต้อก็พาทุกคนมาเที่ยวทางบ้านสวนเนาะค่ะพี่น้อง ต้อก็สิพาพี่น้องมาดูโทมัสทำงานเนาะค่ะ ช่วงนี้เห็ดก็หมดแล้วเนาะค่ะ กะสาวบ้านนอกอยู่เมืองนอกที่นี่กะสิพาทุกคนหาดูธรรมชาติแบบบ้านนอกเนาะค่ะ ส่วนต้อเนี่ยก็สิบ่ค่อยเห็นในเมืองกับเขาดอกนะคะพี่น้อง ก็สิโดนๆ ปีหนึ่งสิเห็นจักเทื่อหนึ่งสองเทื่อเนาะค่ะ ในเมืองเนาะค่ะ ส่วนมากสิอยู่กับไฮ่กับนา ถ้าหลังจากเก็บเห็ดอยู่ในออกจากป่าแล้วต้อก็สิแบบว่ามาแถวบ้านสวนเนาะค่ะ มาซอยสามีทำงานในจุดตรงนี้เนาะค่ะ สามีต้อก็สิตัดป่า หรือว่าตัดฟืนเนาะค่ะ ต้อก็สิมาซอยเพิ่นอยู่บ้านสวนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีเนาะค่ะ สามีมาตัดป่า ต้อก็สิพาทุกคนไปดูว่าสามีต้อและต้อใช้ชีวิตอยู่แบบใด ดำรงชีวิตแบบใดกับการอยู่สวีเดนแบบบ้านนอกบ้านนอกจั่งซี้เนาะค่ะ มาค่ะ ต้อก็สิพาทุกคนไปดูเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นฟ้าครึ้มๆ เนาะค่ะพี่น้อง ขี้ฝ้าไหลทวนๆ เนาะจ้า ก้อนเมฆมันไหลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่เห็นขาวๆ อยู่ทางพุ้นนะคะ ก็คือกองหญ้านะคะ หญ้าที่ชาวไร่ชาวนาเพิ่นตัดไว้แล้ว เพิ่นก็สิห่อเป็นพลาสติกไว้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิห่อเพื่อแบบว่ากันบ่ให้มันเปียกมันชื้นเนาะค่ะ ก็จะเป็นมืดๆ นะคะมื้อนี้ เพราะว่าอากาศบ่ค่อยดี เพราะว่าฝนสิตกนะคะ นี่แต่ต้อก็สิให้เบิ่งวิถีชีวิตชาวนาของสวีเดนนะคะ เมืองสวีเดนบ้านนอกบ้านนอก แต่ก็มีความสุขดีนะคะพี่น้อง เบิ่งในจุดตรงนี้ค่ะ เงียบสงบดีนะคะ เบิ่งก้อนขี้ฝ้าแล่นค่ะพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นก้อนขี้ฝ้าแล่นบ่จ้า มันไหลลืดๆ ไปเรื่อยๆ ก้อนเมฆนะคะ ภาษาไทย ก็มี FC บางท่านเพิ่นก็บอกว่าเว้าไทยให้ฟังแหน่ เอาจั่งซี้เนาะค่ะ ต้อก็สิเว้าไทยแหน่ ลาวแหน่ ผสมกันไปเนาะจ้า เว้าหลายๆ ภาษานี่ล่ะค่ะ ผสมผสานกันไปเนาะจ้า ก็ตามสถานภาพนะคะพี่น้อง ถ้าอยู่ในป่าเห็ด ถ้าเว้าไทยมันก็บ่ม่วนแหมจ้า ถ้าเว้าอีสานมันก็ม่วนเนาะ ถ้าเข้าในเมืองแต่งหน้าแต่งตาสวยๆ ก็อยากจริตจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง นางก็อยากจริตจักหน่อยว่าเว้าไทยจักหน่อยเนาะค่ะ ก็ตามสภาพสถานการณ์นะคะ นี่ค่ะ ก็ต้อก็สิให้เบิ่ง นี่ก็คือชาวไร่ชาวนา ตอนนี้พวกชาวนาเพิ่นก็สิหุดนาเนาะค่ะ หุดนากลบดินไว้นะจ๊ะ กลบดินไว้ก่อนที่หิมะสิลงเนาะค่ะ แถบบ้านต้อดีอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง หิมะบ่ทันได้ลง เพิ่งลงครั้งเดียวเองจ้ะ แถบบ้านต้อหิมะเพิ่งสิลงครั้งเดียว ลงน้อยๆ นะคะ ที่ต้อพาทุกคนไปเก็บเห็ดหิมะนะคะ จริงๆ ช่วงนี้กะ หาเก็บเห็ดได้อยู่เนาะค่ะ อากาศตอนนี้อุณหภูมิก็ 6 องศานะคะ แต่มื้อนี้ลมนะคะ ต้อนั่งอยู่ในรถนะจ๊ะ เลยบ่ได้ยินเสียงลมเนาะค่ะ บ้านหลังนั้นก็คือบ้านต้อในอนาคตละจ้ะ บ้านหลังนั้นนะคะ ก็คือบ้านย่านี่แหละค่ะ นี่ค่ะ จริงๆ ต้อว่าสิดัดแปลงบ้านหลังนี้อยู่เนาะค่ะ หลังสีแดงตรงนี้นะคะ ดัดแปลงมาเฮ็ดให้อยู่ ก็เลยแบบ เฮาก็ทันได้ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี ตัดสินใจบ่ทันได้ถูกเนาะค่ะ แต่ที่แน่ๆ ก็คือ ก็สิมาอยู่บ้านหลัง มาอยู่นี่เนาะค่ะ ช่วงหน้าร้อน ต้อก็บ่มั่นใจปานใด ก็เว้ากลับไปกลับมาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่ว่ากลับไปกลับมาก็คือว่าตัดสินใจบ่ได้ บางทีก็อยากขายบ้านในเมืองมาอยู่นี่ แต่บางทีการที่เฮาอายุหลายแล้วก็ขับรถเข้าในเมืองหาซื้อกับข้าวยากเนาะค่ะ นะจ๊ะ ก็สิให้เบิ่งบรรยากาศ ป่าตรงนู้น ป่าทางนู้นน่ะ ที่ขายป่าไปกะ โทมัสก็มาปลูกป่าแล้วล่ะเนาะค่ะ ปลูกป่าแต่ก็ทันได้แล้วเนาะค่ะ โอเคนะคะ ต้อให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ จักหน่อย แล้วก็สิพาทุกคนเข้าไปในป่าไปหาโทมัสนะคะ ไปหาโทมัสตัดต้นไม้ แต่ต้อก็สิพาทุกคนย่างเบิ่งหาเห็ด สิมีเห็ดบ่น้อแถวเนี่ย ไปเบิ่งกันจ้า ต้อให้ชมบ้านชนบทนะคะ ให้ชมบ้านชนบทตามบ้านนอกนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจะค่ำมืดแล้ว ก็มีแสงไฟตามบ้านเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็อยู่ในป่าแบบหลอนๆ จังซี่แหละค่ะ ยามกลางคืนค่ะ พี่น้อง ถ้าเบิ่งแล้วก็ว่าหลอน เบิ่งจังหนึ่งก็ว่างามเนาะค่ะ แล้วแต่ฤดูกาลเนาะจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนยามแลงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้บ้านคนก็เริ่มติดไฟแล้วเนาะค่ะ ติดไฟช่วงสิปีใหม่เนาะค่ะ เพิ่นก็ติดไฟ ลางหมู่เฮือนลางคนเพิ่นก็ติดไฟหลายเนาะค่ะ เบิ่งจ้ะ เช่นบ้านหลังนี้เนาะ ต้อก็สิให้ทุกคนดู กำลังติดไฟอย่างสวยงามนะคะทุกคน ดูค่ะ สวยงามมาก นี่ค่ะ ต้อก็สิให้ดูเนาะจ้ะ จอดรถให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ ความงามของอันบ้าน เพิ่นก็จะเตรียมฉลองปีใหม่ ฉลองคริสต์มาสเนาะค่ะ โอเคนะคะ มื้อนี้ก็พาชมบรรยากาศเย็นๆ ของบ้านนอกของสวีเดนเนาะค่ะ ส่วนต้อก็เป็นคนชนบทคนบ้านนอกเนาะค่ะ ก็สิบ่เห็นในเมืองปานใดดอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ ดูความสวยงามค่ะ คนชมบรรยากาศบ้านนอกเนาะค่ะ แบบว่าเพิ่นอยู่นำจั่งซี้ล่ะค่ะ ยามมื้อแลงเพิ่นก็สิเปิดไฟจั่งซี้เนาะค่ะ อยู่นำป่าต้องม่องแต้งแม่งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศสวีเดน แถบต้ออยู่บ้านนอกเนาะค่ะ คันเบิ่งยามกลางเว็นก็อีกเป็นแบบหนึ่งเนาะค่ะ คันยามกลางคืนก็อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ คันยามกลางคืนก็เป็นแบบว่าเป็นเงียบสงบนะคะ เงียบสงบแล้วก็เป็นต้องม่องแต้งแม่ง ต้อสิให้เบิ่งทางพู้นนะคะ ทางเขาทางพู้นนะคะ ที่เป็นไฟนะคะ เพิ่นก็อยู่นำตีนเขาเนาะค่ะ นำตีนเขา นำภูเขาจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ค่ะ โดนๆ ก็สิเห็นรถแล่นมาเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทางพู้นก็มีบ้านหลังหนึ่งเนาะจ้ะ ทางเขาทางพู้นไกลๆ พู้นก็มีบ้านอีกหลังหนึ่ง ทางพู้นน่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศบ้านนอกนะคะ บ่มีเมืองให้เบิ่งดอกค่ะ ที่ต้ออยู่ ต้ออยู่แต่บ้านนอกเนาะค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศยามมื้อเช้ายามมื้อแลงผสมกันไป ในบรรยากาศสวีเดนตอนเย็นๆ ชนบทค่ะ ลูกชายซื้อของขวัญมาให้ต้อ ต้อสิให้ทุกคนดูจ้ะ นี่ค่ะ ของขวัญสิ่งนี้ก็คือ ต้อบอกว่าต้อหนาวเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยซื้อผ้าห่มไฟฟ้ามาให้ต้อเนาะค่ะ บอกว่าบ่นว่าหนาว เพิ่นก็เลยแบบว่า เอาหน่อยบ่นานล่ะค่ะ เลิกงานมาให้ต้อพาไปอันร้านค้าอีก้าเนาะค่ะ แล้วก็ไปเอาของที่เขาส่งมาเนาะค่ะ เพิ่นสั่งในอินเทอร์เน็ตมาให้ต้อเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลูกชายต้อเพิ่นสั่งผ้าห่ม ผ้าห่มไฟฟ้านะคะ มาให้แม่นะจ๊ะ อันหนึ่งนะคะทุกคน มีอีกอันหนึ่งที่แม่บอกว่าแม่อยากได้คือกันนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เราจะดูข้างในกันมันคืออะไรนะคะ ทุกคนค่ะ ต้อสิให้ทุกคนดูจ้ะ ให้โทมัสเป็นคนเปิดให้เบิ่งหน่อยค่ะ Spännande ให้โทมัสเปิดให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิมีอีหยังอยู่นี่ ที่ลูกชายต้อเพิ่นซื้อมาให้ต้อเนาะค่ะ เราดูด้วยกันดูไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง
Tam, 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 tam. <laughs>
<laughs> แทนแทน
Det var tomt, älskling. Det fanns ingenting i.
เออ
Ingenting.
เพิ่นว่าบ่มีหยังพะนะว่าอ้ายยาบ่มีได้จังใดแทนนั่นค่ะ ไหนดูหน่อยสิว่าคืออะไร
Du får inte visa märke, älskling.
ไหน
Nej.
<laughs> ไหนดูสิโอ้ขอดูหน่อย โอ้เพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้แม่จ้าไหนดูซิ älskling
Ja, vänta.
นี่จ้า
Och alldeles ny kabel.
โอ้นี่ kabel också อ๋อนี่ค่ะเพิ่นซื้อโทรศัพท์มาให้แม่ เพื่อจะให้แม่ทำคลิปให้ทุกคนดูสวยๆงามๆเนาะค่ะ เห็นแม่บ่นๆบอกว่าแม่อยากได้โทรศัพท์ใหม่เพิ่นเลยหามาให้แม่ค่ะ ลูกชายของต้อนะคะ ที่หาสรรหามาให้แม่ เครื่องที่ต้อเฮ็ด YouTube อยู่ทุกมื้อนี้เพิ่นก็ซื้อมาให้คือกันต้อจ่มว่าอยากได้เพิ่นก็สิหามาให้นะคะพี่น้องดูค่ะ
Älskling.
เดี๋ยว
Vem ska hjälpa dig att starta den här telefonen och lägga in någonting?
โอ๊ต
Ja, bra. Det är jag som inte.
<laughs> เพิ่นว่าผู้ใดสิเฮ็ดให้เจ้าเหมือนอันยามเฮ็ดโทรศัพท์ใหม่ก็เลยว่าลูกชายต้อนี่แหละค่ะโอ๊ตก็เลยว่าสินะคะ โอเคได้โทรศัพท์ใหม่แล้วค่ะสีสวยหวานแหววด้วยค่ะทุกคน
Min frus nya leksak.
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีก เดี๋ยวสิให้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะเฮาตอนแรกตอนนี้เฮาก็ต้องเอาไปชาร์จแบตก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ